สวัสดีครับ มาสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ ตัวตายตัวแทนของเวียตส์ลิเวอร์พูลเดินหน้าเจรจาคว้านิวฮาแลนด์ลิเวอร์พูลอาจเตรียมสร้างความฮือฮาอีกครั้งในตลาดซื้อขายนักเตะ หลังมีรายงานว่ากำลังเดินหน้าเจรจากับตัวแทนของเบนจามินเซสโกกองหน้าดาวรุ่งของแอร์เบไลป์ซิกซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นนิวฮาแลนด์ด้วยค่าตัวราว 78 ล้านปอนด์ 90 ล้านยูโร ท่ามกลางกระแสข่าวที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังไล่ล่าตัวฮูโกเอกิติเก้จากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทำให้แฟนบอลหงแดงอดคิดไม่ได้ว่าการขยับครั้งนี้อาจส่งผลให้อเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าตัวเก่งของสาลิกาดงต้องขยับออกจากพื้นที่ตัวจริง และนั่นอาจเปิดประตูให้ลิเวอร์พูลมีลุ้นคว้าหัวหอกชาวสวีดิช แต่ในทางกลับกัน หากอาเน่สล็อตต้องการหัวหอกคนใหม่เพื่อแทนที่ดาร์วินนูนเยส ที่ฟอร์มยังไม่สม่ำเสมอ การหาทางออกที่ชัดเจนในช่วงซัมเมอร์นี้คือสิ่งจำเป็น และหนึ่งในชื่อที่ถูกยกมาคือเบนจามินเซสโก เหตุผลที่หงแดงทุ่มสถิติซิลเวียตส์ลิเวอร์พูลเพิ่งคว้าตัวฟลอเรียนเวียตส์มิดฟิลด์อัจฉริยะจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาร่วมทีมด้วยค่าตัวเป็นสถิติสโมสร 116 ล้านปอนด์เพื่อนำมาเติมเต็มความสร้างสรรค์ที่หายไปหลังจากเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนให้กับเรอัลมาดริด เวียตส์เป็นหนึ่งในเพลย์เมคเกอร์ที่โดดเด่นที่สุดของยุโรป โดยเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เขาติดท็อป 7%ของผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกันในด้านการสร้างโอกาสยิงและจ่ายบอลทะลุแนวรับ เขาเคยบาดเจ็บ ACL อย่างหนักในปี 2022 แต่กลับฟื้นตัวและพัฒนาตัวเองขึ้นมาจนถูกยกย่องว่าอยู่ในระดับ World Class ในวัยเพียง 22 ปี และตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจเตรียมสานต่อความสำเร็จจากตลาดเยอรมันด้วยการล่าตัวเซสโก แม้จะยังไม่ถึงจุดพีคแต่เบนจามินเซสโกวัย 22 ปี ได้รับคำชื่นชมในวงกว้างว่าเป็นกองหน้าที่มีศักยภาพทะลุเพดานอย่างแท้จริง ด้วยส่วนสูงถึง 6 ฟุต 5 นิ้ว ผสมกับสปีด ความแข็งแกร่ง และความแม่นยำในการจบสกอร์ทำให้เขาถูกนักวิเคราะห์อย่างเบนแมตตินเซนขนานนามว่าสัตว์ประหลาดในแดนหน้า แม้ยังต้องขัดเกลาในรายละเอียด จัสคูลิก นักสเกาชื่อดังยืนยันว่าเซสโกมีศักยภาพที่จะกลายเป็นฮาแลนด์คนต่อไป และถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถจับเข้ามาเล่นร่วมกับเวียตส์ได้สำเร็จ ก็เท่ากับว่าหงแดงกำลังปั้นแนวรุกอนาคตไกลระดับโลกชุดใหม่ จากสถิติของ FBref เซสโกติดท็อป 11%ของกองหน้าในลีกยุโรปในเรื่องการเลี้ยงหลบคู่แข่งต่อ 90 นาที และการยิงประตูของเขาก็เต็มไปด้วยพลังดุดันแบบที่เจอร์เก้นคล็อปเองเคยชื่นชม แม้ค่าตัว 78 ล้านปอนด์จะถือว่าเสี่ยงสำหรับนักเตะที่ยังไม่ถึงจุดพีค แต่หากพิจารณาจากการปั้นเวียตส์ขึ้นมาลิเวอร์พูลก็มีเหตุผลไม่น้อยที่จะกล้าทุ่มอีกครั้งในตลาดเยอรมันลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจ หากอาร์เซนอลเดินหน้าซื้อวิกเตอร์ยอร์เกรสแทนและล้มเลิกความสนใจเซสโกจริงลิเวอร์พูลก็อาจคว้าโอกาสนี้เข้าเจรจาโดยตรง และหากไลป์ซิกยอมลดราคาลงมาจากที่ตั้งไว้ ก็อาจเป็นดีลที่คุ้มค่าสุดๆ ในระยะยาว เพราะในโลกของฟุตบอลยุคใหม่ กองหน้าที่มีความครบเครื่องแบบเซสโกไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยนัก และหากเขากลายเป็นเวียตส์คนถัดไป ที่มาจากบุนเดสลีกาก็อาจกลายเป็นหมากเด็ดของอาร์เน่สล็อตในการปั้นลิเวอร์พูลยุคใหม่ให้กลับมาครองความยิ่งใหญ่อีกครั้งก็เป็นได้ เพื่อนใหม่ปังไม่ไหว แข้งลิเวอร์พูลต้อนรับฟริมปง ประเดิมสนามพร้อมมิตรภาพแน่นกับเคอร์ติส โจนส์ศึกอุ่นเครื่องนัดแรกของลิเวอร์พูลในช่วงปรีซีซั่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แฟนบอลหงส์แดงได้ยลโฉมแข้งหน้าใหม่ถึง 4 จาก 6 รายที่เพิ่งย้ายเข้ามาในซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะการประเดิมสนามของฟริมปงที่สร้างความตื่นเต้นได้ไม่น้อย แม้แฟนบอลหลายคนจะเฝ้ารอการลงสนามของฟลอเรียนเวียส ดาวเตะค่าตัวสถิติสโมสร แต่ต้องอดใจไว้ก่อน เพราะดาวเตะทีมชาติเยอรมันยังไม่พร้อมลงสนามในเกมดังกล่าว อย่างไรก็ดีเกมนี้แฟนหงส์ได้เห็นการเปิดตัวของฟริมปง จอร์จี้ มามาดัชวิลลี่ เคเคส รวมถึงผู้รักษาประตูอย่างเฟดดี้วูดแมน ที่ลงเจอทีมเก่าอย่างเปรสตันนอตเอ็นโดยเฉพาะฟริมปงที่ได้ลงเล่นในครึ่งหลัง และโชว์ความเร็วจี๊ดจ๊าดเป็นเอกลักษณ์ได้ทันทีทำให้แฟนบอลได้เห็นแววของแบ็คขวาความเร็วสูงที่เตรียมพร้อมสร้างความตื่นตาในซีซั่นใหม่ เพื่อนใหม่ต้อนรับอบอุ่น My Boy จากเคอร์ติส โจนส์แม้เกมนี้จะเต็มไปด้วยอารมณ์ความเศร้าในการไว้อาลัยให้กับดิโอโกโชตาและน้องชายของเขาอังเดรซิลวา แต่เหล่าแข้งใหม่ของลิเวอร์พูลก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเพื่อนร่วมทีมอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะฟริมปงที่โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมหลังจบเกม พร้อมข้อความว่า together thank you fans พร้อมติด #20 เพื่อรำลึกถึงโชตาเพื่อนร่วมทีมหลายคนแห่เข้ามาแสดงความยินดีและให้กำลังใจทันที มิลอชเครเคสคอมเมนต์ว่า My G พร้อมอีโมจิรูปหัวใจ คอสตาซิมิคาสก็ส่งหัวใจตามมา ขณะที่โดมินิกโซบอสไลแสดงความตื่นตาตื่นใจผ่านอีโมจิ แต่ที่เรียกรอยยิ้มจากแฟนบอลได้มากที่สุดคือคอมเมนต์จากเคอร์ติส โจนส์มิดฟิลด์เลือดสเกาเซอร์ที่พิมพ์สั้นๆ แต่อบอุ่นว่า My boy พร้อมหัวใจแดง ดวงใหญ่บ่งบอกถึงมิตรภาพที่เริ่มก่อตัวอย่างสวยงาม ฟริมปงยังมีของให้โชว์อีกเพียบ แม้จะเป็นเกมที่บรรยากาศไม่เอื้อให้โชว์ฟอร์มเต็มที่ แต่การได้เห็นฟริมปงลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแท้ๆ แทนคอนเนอร์แบรดลีย์ที่ยิงประตูได้ในเกมนี้ก็พอจะมองเห็นโครงการใช้งานของอาร์เน่สล็อตได้บ้าง แน่นอนว่าเกมนี้ยังเร็วเกินไปที่จะสรุปอะไร แต่นับเป็นสัญญาณบวกที่แข้งดัชวัย 24 ปีเริ่มกลมกลืนกับทีมได้อย่างรวดเร็วทั้งในแง่ฟุตบอลและมิตรภาพในห้องแต่งตัว เมื่อเวลาผ่านไปและบรรยากาศเริ่มกลับสู่ความปกติ ความเศร้าอันหนักอึ้งจากการสูญเสียโชต้าอาจยังไม่จางหาย แต่ทีมชุดนี้ของลิเวอร์พูลก็เริ่มก้าวข้ามความเจ็บปวดและกลับมามุ่งมั่นกับฟุตบอลอีกครั้ง และหากดูจากความกระตือรือร้นและการปรับตัวของฟริมปงในช่วงแรกแบบนี้ มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะกลายเป็นอีกหนึ่งตัวหลักที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนหงส์แดงในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ลิเวอร์พูลเปิดฉากล่าดาวยิงค่าตัว 100 ล้านยูโรโรดริโก้เป้าหมายต่อไป หลังคว้าดีลเวียตสุดเซอร์ไพรส์ดูเหมือนว่าซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะยังไม่หยุดอยู่แค่ดีลเดียว เมื่อล่าสุดมีรายงานว่าหงส์แดงเตรียมเดินหน้าไล่ล่าซูเปอร์สตาร์ค่าตัวมหาศาลอีกราย โดยเป้าหมายคือโรดริโก้แนวรุกทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดที่สื่อในสเปนรายงานว่าถูกเสนอขายในตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ด้วยการคว้าตัวฟลอเรียนเวียตซ์จากไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงเป็นประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลก็ยังคงเดินหน้าเสริมทัพอย่างมั่นใจ โดยเฉพาะในแนวรุกที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากอนาคตของทั้งดาร์วินนูนเยสและหลุยส์ดิอาซยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน โดยเฉพาะรายของดิอาซที่แม้ลิเวอร์พูลจะไม่ต้องการปล่อย แต่กระแสความสนใจจากบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกทำให้ดีลอาจเกิดขึ้นได้ หากตัวนักเตะต้องการย้าย และนั่นทำให้ชื่อของโรดริโก้โผล่ขึ้นมาเป็นเป้าหมายต่อไปของทีมดังจากแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลร่วมวงล่าโรดริโก้สื่อเผยค่าตัวทะลุ 100 ล้านยูโร รายงานจาก AS สื่อชื่อดังของสเปนระบุว่าลิเวอร์พูลคือหนึ่งในสโมสรที่พร้อมเปิดศึกเพื่อคว้าตัวโรดริโก้เข้ามาแทนที่ดิอาซหากเจ้าตัวย้ายออกจริง โดยที่เรอัลมาดริดก็มีท่าทีชัดเจนว่าพร้อมปล่อยแข้งวัย 23 ปีออกจากทีม หลังเจ้าตัวไม่ใช่ตัวหลักในแผนของชาบี้อลอนโซอีกต่อไป ด้าน Globo สื่อในบราซิล เผยว่าค่าตัวของโรดริโก้นั้นอยู่ที่ราว 100 ล้านยูโร ประมาณ 86 ล้านปอนด์ซึ่งลิเวอร์พูลเองมีศักยภาพทางการเงินมากพอจะเดินหน้าดีลนี้หลังจากที่ไม่ได้ใช้เงินมากนักในตลาดซื้อขายเมื่อซัมเมอร์ก่อน ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นที่ให้ความสนใจ เพราะทั้งอาร์เซนอลและบาเยิร์นมิวนิกก็มีชื่ออยู่ในลิสต์ทีมที่จับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเช่นกัน แต่ด้วยชื่อชั้นและโปรเจกต์ของหงส์แดงที่กลับมาครองแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง อาจทำให้พวกเขาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่าในสายตาของโรดริโก้ก้าวต่อไปของตลาดที่ลุกเป็นไฟ ดีลเวียตส์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าลิเวอร์พูลจะปิดได้ตั้งแต่ต้นซัมเมอร์ เป็นสัญญาณว่า FSG และฝ่ายบริหารชุดใหม่ ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่พร้อมขับเคลื่อนทีมให้กลับมายิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ภายใต้การนำของอาร์เน่สล็อต หากดีลของโรดริโก้เกิดขึ้นจริง มันอาจกลายเป็นอีกหนึ่งดีลระดับท็อปของตลาดซัมเมอร์นี้ และเป็นการย้ำให้เห็นว่าลิเวอร์พูลชุดใหม่ภายใต้กุนซือชาวดัตช์กำลังไล่ล่าความสำเร็จอย่างจริงจังด้วยขุมกำลังระดับ world class ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต้องติดตามกันต่อไปว่าโรดริโก้จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปในแผนการใหญ่ของลิเวอร์พูลหรือไม่นะครับ เพราะถ้าเกิดขึ้นจริงแฟนหงส์แดงทั่วโลกเตรียมเฮกันอีกรอบได้เลย ดีลแห่งปี บับเบิลยก เวียตส์คุ้มค่าทุกเพนนี แม้แมนยูจะคว้าตัวก็ยังต้องปรบมือให้ มาคุส บับเบิลอดีตกองหลังลิเวอร์พูลเชื่อมั่นว่าฟลอเรียน เวียตส์คือการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ แม้จะมีค่าตัวมหาศาลระดับสถิติใหม่ของสโมสรก็ตาม โดยเจ้าตัวมั่นใจว่าแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นคนปิดดีลนี้แทนหงส์แดงความเห็นของเขาก็จะไม่เปลี่ยน หลังจากใช้เวลาไล่ล่ามานานหลายเดือนและเบียดแย่งกับยักษ์ใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกแมนเชสเตอร์ซิตี้และเรอัลมาดริดในที่สุดลิเวอร์พูลก็กลายเป็นผู้ชนะคว้าตัวเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมนีวัย 22 ปีรายนี้ มาครองได้สำเร็จด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 116 ล้านปอนด์กลายเป็นสถิติการซื้อแพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร และอาจเป็นดีลที่เขย่าวงการฟุตบอลอังกฤษ บับเบิลวัย 52 ปี อดีตกองหลังทีมชาติเยอรมันที่เคยค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ช่วงปี 2000-2004 และเป็นหนึ่งในขุนพลของเชราอูเลียที่พาทีมหงส์แดงคว้า 4 แชมป์ในฤดูกาลเดียว กล่าวว่าฟลอเรียน เวียตส์คือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ไม่ใช่เพราะว่าเขาเลือกไปลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับ แม้แมนยูจะเป็นฝ่ายได้ตัวไป ผมก็จะพูดแบบเดียวกัน เขาเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์ และจะเพิ่มมูลค่าให้กับทีมมหาศาล ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าลิเวอร์พูลจะปิดดีลนี้ได้ ทุกคนมองว่าเขาจะไปบาเยิร์นแมนซิตี้หรือเรอัลมาดริดมากกว่า แต่ผมรู้สึกอยู่เสมอว่าเขาจะเลือกมาที่แอนฟิลด์เล่นภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อตและร่วมงานกับแข้งระดับโลกอย่างฟาน ไดจ์และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ผมจะประหลาดใจมากถ้ามีทีมไหนทำดีลที่เหนือกว่านี้ได้สำหรับผมไม่มีข้อกังขาเลยว่า นี่คือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของหน้าต่างตลาดรอบนี้
ตลอดช่วง 5 ปีที่เวียตซ์อยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนเขาได้กลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรุกที่น่าจับตามองที่สุดในโลก และเป็นหัวใจสำคัญที่พาห้างขายยา สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาแบบไร้พ่ายในซีซั่นที่ผ่านมา หลังเปิดตัวกับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการ แข้งวัย 22 ปี แสดงถึงความทะเยอทะยานทันทีว่า ผมอยากคว้าแชมป์ทุกปี เป้าหมายคือการประสบความสำเร็จ ฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ดังนั้นแน่นอนว่าผมอยากช่วยทีมคว้าแชมป์อีกครั้ง และไปให้ไกลในแชมเปี้ยนส์ลีก ผมเป็นคนที่มีความกระหายชัยชนะนะครับ เขายังเผยว่าการย้ายมาแอนฟิลด์คือก้าวต่อไปที่ถูกต้องในอาชีพ โดยกล่าวว่า ผมตื่นเต้นมากที่ได้เริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตการค้าแข้ง นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผมตัดสินใจออกจากบุนเดสลีกาเพื่อทดสอบตัวเองในพรีเมียร์ลีก ผมอยากเห็นว่าตัวเองสามารถทำผลงานได้แค่ไหน และผมรู้สึกว่าตอนนี้คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะก้าวต่อไปสู่ระดับที่สูงขึ้น แน่นอนว่าผมอยากไปอยู่กับหนึ่งใน 3 ทีมที่ดีที่สุดในโลก และในมุมมองของผมลิเวอร์พูลคือหนึ่งในนั้น ผมรู้เลยว่าที่นี่คือที่ที่ผมจะเติบโตได้มากที่สุด
ลิเวอร์พูลพร้อมเดินหน้าคว้าโฟฟาน่าปีกความเร็วสูงค่าตัว 30 ล้านยูโร รอสัญญาณขายก่อนปิดดีล
แม้แนวรุกของลิเวอร์พูลจะดูมีตัวเลือกอยู่พอสมควรในตอนนี้ แต่ความจริงก็คืออาร์เน่สล็อตอาจต้องเสริมเกมรุกเพิ่มอีกในซัมเมอร์นี้ และมาลิกโฟฟาน่าปีกความเร็วสูงจากลียงกำลังกลายเป็นเป้าหมายใหม่ที่ใกล้ความจริงที่สุด รายงานจาก RMC Sport สื่อฝรั่งเศสชื่อดังระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังเป็นทีมเต็งร่วมกับบาเยิร์นมิวนิกในการไล่ล่าตัวโฟฟาน่าปีกวัย 20 ปีที่เล่นได้ทั้งซ้ายและขวา ซึ่งปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับโอลิมปิกลียง ทีมที่กำลังประสบปัญหาด้านการเงินอย่างหนักถึงขั้นเกือบตกชั้นไปลีกเดิร์สเมื่อซีซั่นก่อน โฟฟาน่าถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ราว 30 ล้านยูโร โดย Transfer Market และแม้จะยังไม่ใช่ชื่อที่โด่งดังเท่าโรดริโกหรือแอนโทนีกอร์ดอน แต่ถือเป็นการลงทุนระยะยาวที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลในยุคของสล็อตนะครับ ในรายงานเดียวกันยังมีการเปิดเผยว่ามาร์กเซยก็ต้องการตัวโฟฟาน่าเช่นกัน แต่เจ้าตัวไม่น่าจะเลือกย้ายไปอยู่กับทีมร่วมลีกอย่างมาร์กเซย โดยมีแนวโน้มย้ายไปลิเวอร์พูลมากกว่า แม้ตอนนี้แนวรุกของทีมจะยังมีดาร์วินนูนเยส ลุยส์ดิอาซ และเฟเดริโกเคียซาแต่ทั้ง 3 รายต่างก็ตกอยู่ในสถานการณ์ไม่แน่นอน โดยเฉพาะดิอาซที่มีทั้งบาร์เซโลนาและบาเยิร์นให้ความสนใจ ส่วนเคียซ่าอาจถูกขายเพื่อลดภาระค่าเหนื่อย และนุนเยสก็ยังไม่อาจยึดตัวจริงในระยะยาวได้ นั่นทำให้การลงทุนในตัวโฟฟาน่ากลายเป็นทางเลือกที่จับต้องได้มากกว่าเป้าหมายระดับท็อปอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักหรือเบนจามินเซสโก ซึ่งอาจมีค่าตัวทะลุ 70-90 ล้านยูโร โฟฟาน่าโดดเด่นในเรื่องความเร็วความคล่องตัวการเลี้ยงผ่านคู่แข่งแบบ1ต่อ1และยังมีความสามารถเล่นได้ทั้งเท้าซ้ายและขวา ซึ่งจะช่วยเขาปรับตัวเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายและขวาของแนวรุก หรือแม้แต่ยืนตรงกลางในระบบที่สล็อตต้องการได้เช่นกัน สิ่งที่แฟนบอลหงส์แดงต้องจับตาคือการเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะฝั่งผู้เล่นที่อาจย้ายออก เพราะดีลของโฟฟาน่าอาจต้องรอให้ทีมขายใครบางคนออกไปก่อน เพื่อเคลียร์พื้นที่ในทีมและในงบประมาณก่อนจะเดินหน้าปิดดีลนี้อย่างเต็มตัว กุนซือเปรสตันเปิดใจหลังพ่ายลิเวอร์พูล 1-3 เผยคำที่บอกอาร์เน่สล็อตหลังเกมสุดซึ้ง พอลเฮกกิ้งบอทอมกุนซือของเปรสตันนอตเอ็นยอมรับว่ารู้สึกภูมิใจอย่างที่สุดกับบรรยากาศและการแสดงความเคารพต่อดิโอโกโชตาและน้องชายอันเดรซิลวาในเกมอุ่นเครื่องพรีซีซั่นที่พ่ายให้กับลิเวอร์พูล 1-3 พร้อมเผยว่าได้กล่าวขอบคุณอาร์เน่สล็อตด้วยตัวเองหลังจบเกม เกมดังกล่าวจัดขึ้นเพียง 10 วันหลังเกิดเหตุการณ์สุดสะเทือนใจที่โชตาและน้องชายจากไปโดยอุบัติเหตุทางรถยนต์ในสเปนท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกของแฟนบอลนักเตะและทีมงานของลิเวอร์พูลก่อนเริ่มการแข่งขันเปรสตันแจกโปรแกรมวันแข่งฟรีที่จัดทำขึ้นพิเศษเพื่อระลึกถึงพี่น้องโชตาพร้อมเปิดเพลง You Never Walk Alone อย่างไพเราะ ขณะที่กัปตันทีมเจ้าบ้านเบนไวท์แมนเดินออกมาคนเดียวพร้อมพวงมาลัยไว้อาลัยและวางไว้หน้ากองเชียร์ฝั่งทีมเยือน ก่อนทั้งสนามยืนสงบนิ่งร่วมไว้อาลัยในเกมนี้ลิเวอร์พูลชนะ 3-1 จากประตูของคอนเนอร์แบรดลีย์ ดาวินนูนเยส และโคดี้กักโป โดยทุกประตูถูกฉลองด้วยท่าดีใจอันเป็นเอกลักษณ์ของโชตารวมถึงเพลง Oh His Name is Diogo ที่ถูกแฟนบอลร้องกึกก้องตลอดทั้งเกม ภาพของโชตาและอันเดรในชุดปอโต้ก็ปรากฏบนจอยักษ์ในนาทีที่ 20 ซึ่งเป็นหมายเลขเสื้อของเขาที่สโมสรเพิ่งประกาศ retire อย่างเป็นทางการ หลังเกมเฮกกิงบอททอมเผยความรู้สึกผ่านแลงคาชาอีเวนนิ่งโพสต์ว่า สายตาของแฟนบอลทั้งโลกจ้องมองมาที่เราในวันนี้ และเราต้องการแสดงออกอย่างเหมาะสม ทั้งในฐานะตัวแทนของสโมสรเรา และของวงการฟุตบอลโดยรวม ผมหวังว่าทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ จะสัมผัสได้ถึงความเคารพที่เราตั้งใจแสดงออกไป ผมภูมิใจในทุกคนมาก ผมได้ขอบคุณอาเน่ที่พาทีมมาลงสนามในวันนี้ หวังว่าการได้ลงเล่นแมตช์นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยาสำหรับลิเวอร์พูล เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ช่วยพวกเขาเข้าใกล้การก้าวผ่านช่วงเวลานี้ แฟนบอล พฤติกรรมของทุกคน ความเคารพที่แสดงออก รวมถึงนักเตะและทีมงาน ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นตัวแทนแค่เพรสตัน แต่เป็นตัวแทนของทั้งโลกฟุตบอล มันไม่ง่ายเลย เกมฟุตบอลก็คือเกมฟุตบอล แต่ผมต้องชื่นชมทั้งสองทีม มันเป็นเกมที่เล่นกันจริงจัง แต่ก็เต็มไปด้วยความเคารพ เหตุการณ์นี้ทำให้เราทุกคนได้ย้อนคิดถึงชีวิตและฟุตบอลในมุมที่ต่างออกไป ผมยังจำเช้าวันที่ได้ยินข่าวนั้นได้ดี เราหยุดซ้อมทันที พาทุกคนออกมารวมกันและบอกพวกเขาว่าชีวิตนั้นเปราะบางแค่ไหน สิ่งที่เราบ่นว่าไม่พอใจ หรือรู้สึกไม่เป็นธรรมในแต่ละวันมันเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่ครอบครัวต้องเผชิญ เฮกกิงบอททอมยังกล่าวถึงฟอร์มของทีมตัวเองในเกมว่า เรามีทั้งช่วงที่ดีและช่วงที่ผิดพลาด การเสียบอลง่ายบางจังหวะคงเพราะแรงกดดันจากคู่แข่งลิเวอร์พูลทำให้คุณต้องเล่นพลาดได้อยู่แล้ว เรามีข้อผิดพลาดบางจังหวะที่เสียประตู แต่ในภาพรวมเราได้เห็นหลายสิ่งดีๆจากนักเตะใหม่ และนักเตะที่เรารู้จักดี มาแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เรากำลังสร้าง นั่นคือสิ่งที่ดี เดบิวต์แจ่มส่องฟอร์มแข้งใหม่ลิเวอร์พูลหลังเกมอุ่นเครื่องถล่มเปรสตัน 3-1 ลิเวอร์พูลเปิดฉากพรีซีซั่นฤดูกาล 2025-26 ได้อย่างแข็งแกร่ง ด้วยชัยชนะเหนือเปรสตันนอร์ทเอนด์ 3-1 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งนอกจาก 3 ประตูจากคอนเนอร์แบรดลีย์ ดาวินนูนเยส และโคดี้กักโป อีกหนึ่งไฮไลท์ของค่ำคืนที่ดิบเดลก็คือการลงสนามนัดแรกของ 4 แข้งใหม่หงส์แดงที่ฝากผลงานได้น่าจับตามองไม่น้อย และนี่คือบทสรุปฟอร์มของแข้งใหม่ที่เปิดตัวนัดแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูล จอร์จี้มามาดัชวิลลี่ นายทวารทีมชาติจอร์เจีย ได้โอกาสลงเฝ้าเสาครึ่งแรกแทนอาลิซง และทำผลงานได้อย่างนิ่งและมั่นใจ คุมพื้นที่หน้าปากประตูได้ดี มีจังหวะออกบอลที่แม่นยำและฉลาด โดยเฉพาะการวางยาวให้เฟเดโกเคียซ่าได้หลุดเดี่ยว แม้สุดท้ายจะจบสกอร์ไม่เข้า แม้จะยังไม่มีจังหวะเซฟยากๆ มากนัก แต่จากสิ่งที่เห็นมามาดัชวิลลี่แสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งในทีมของอาเน่สล็อตครับ มิลอช เคอร์เคส เคอร์เคสถูกส่งลงครึ่งหลังและกลายเป็นนักเตะใหม่ที่เด่นที่สุดในเกมนี้ ด้วยการเติมเกมรุกฝั่งซ้ายอย่างดุดัน วิ่งไม่มีหมด แถมเกมรับก็ทำได้เยี่ยม สถิติการจ่ายบอลและแท็กเกิลสำเร็จ 100%ตลอด 45 นาทีหลัง บ่งบอกถึงประสิทธิภาพของเขาได้ดีทีเดียว แม้จะมีจังหวะที่ต้องปรับปรุงเรื่องการอ่านเกม และเลือกจังหวะเติมเกมรุกอยู่บ้าง แต่โดยรวมแล้วเขาแสดงศักยภาพของฟูลแบ็กที่ครบเครื่องแบบที่สล็อตต้องการอย่างชัดเจน
ฟริมปง
แม้จะได้ลงเล่นเพียงครึ่งหลัง แต่ฟริมปงก็แสดงให้เห็นถึงความเร็วและความกระตือรือร้นในเกมริมเส้นฝั่งขวาได้ชัดเจน เขาเติมเกมรุกตลอดเวลา มีจังหวะเปิดบอลเข้ากลางที่น่าสนใจ และแสดงเห็นว่าเขาสามารถแบกรับบทบาทที่เคยเป็นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้ในอนาคต แม้จะต้องจูนกับเพื่อนร่วมทีมอีกเล็กน้อย แต่ฟอร์มเกมแรกของเขาถือว่าน่าพอใจครับ เฟรดดี้ วูดแมน ในครึ่งหลังวูดแมนโชว์ 2 จังหวะเซฟสำคัญ ทั้งการปัดลูกยิงระยะไกลข้านคานและการป้องกันลูกยิงใกล้ตัวอย่างเยือกเย็น แม้จะไม่ต้องเจองานหนักมาก แต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและความนิ่งในกรอบเขตโทษอย่างชัดเจน แม้จะมีบทบาทเป็นมือสามของทีมในซีซั่นนี้ แต่จากผลงานเกมนี้วูดแมนแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมรับหน้าที่เมื่อถูกเรียกใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ แม้เกมนี้จะเป็นเพียงการอุ่นเครื่องนัดแรก แต่ก็เป็นการเปิดตัวที่ดีของแข้งใหม่ทั้ง 4 ราย และเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและพลังบวก หลังจากช่วงเวลาที่ยากลำบากของสโมสร การผสมผสานระหว่างความสดใหม่จากนักเตะใหม่ และแกนหลักเดิมอย่างซาลาห์ กักโป ซบอสไล และฟาน ไดจ์คทำให้ทีมของอาร์เน่สล็อตดูมีอนาคตที่น่าติดตามอย่างมาก ในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง ลิเวอร์พูลอาจเพิ่งก้าวแรกของพรีซีซั่นแต่สัญญาณทั้งหมดบอกเราว่าหงส์แดงพร้อมแล้วที่จะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัวอีกครั้งในปีนี้ครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 14 กรกฎาคมในรอบเย็นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังถ้าชอบฝากกดไลค์ กดซับให้กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ